ออกหมดแหละแต่อาตมาเองก็ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ก็อาศัยอาจารย์บุญเลิศอาศัยนี่ คุณบุญเลี้ยงนี่คอยแปลให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะพ่อครูถ้าคนนี้ก็ยังอาจารย์ประนูนบ้างดรอดิศักดิ์บ้างก็ช่วยกันแปลให้อาตมาก็คนที่ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ก็ได้รับรู้เพราะ อาจารย์เก่งภาษาอังกฤษหลายคนเราก็ไปไปเป็นตัวถ่วงแต่ก็แค่คนสองคนก็ไม่เป็นไรเพราะคนเก่งภาษาอังกฤษเยอะ เมื่อเราได้รู้ว่าเขาบำบัดน้ำเสียเขาจ้างเขาวางตึกเอาไว้ตึกของเขาแต่ละอย่างเขาแสดงออกซึ่งว่า ตึกของเขาเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น โดยเฉพาะไม่มีการต่อเติมโยม ถนนหนทางที่เป็นถนนเนี่ยเขาก็เป็นถนนจริงๆไม่มีการไปขายของ ไม่มีการไปขายของไม่มีการไปขายฐานรถไถไม่มีการเอาของไปขายเอารถไปขายไม่มี ถ้าคุณอยากจะได้ก็เข้ามาในบ้านเขาปุ๊บแล้วจะไปเห็นเขาจะขายเรียงเอาไว้เป็นระดับแต่ข้างนอกเขาจะไม่ขายเลย อาตมาก็ไปทึ่งอะไรโยมรู้ไหมอาตมาไม่เคยออกไปต่างประเทศเนาะไปเจอเขาบอกว่า คนติดไฟแดง เพราะว่ารถติดไฟแดงแล้วคนก็ต้องเวลาจะเดินข้ามจะต้องกดปุ่มมันจะต้องมีไฟแดงบอกถ้าเป็นไฟแดงห้ามถ้าเป็นไฟเขียวถึงจะเดินผ่านได้ อย่างเป็นระบบของเขา เขาจะทำเป็นระบบมีมีเรียกว่าจริยธรรมของเขาอาตมาก็ถามอาจารย์เขาไม่เห็นพูดเรื่องจริยธรรม อาจารย์บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องพูดแล้วเรื่องจริยธรรมเพราะเขามีคุณธรรมจริยธรรมทุกคนของเขา เขาจึงพูดว่าเป็นเมืองพัฒนาแล้วแต่เขาไม่ได้พัฒนาที่ตึกพัฒนาที่อะไรแต่เขาพัฒนาที่คนเขามีความรู้แล้วอย่างวันนี้ที่อาจารย์เชิญพวกเรามาเนี่ยรู้ไหมว่าอะไรอาจารย์สร้างปรัชญาที่อาตมาตั้งคำถามแหละ เพราะอาตมาเข้าไปดิ้ง กับเขา ในบาร์มืดสลัวไม่มีไฟเห็นหน้ากันอย่างนี้เลยซ้ำอาจารย์เห็นไหมอาจารย์ก็ที่แรกที่แรกเขาไม่พาไปที่แรกเขาบอกว่า เออ เดี๋ยวจะพาไปดิ้ง เออก็จะพาไปดิ้ง พอจะพาไปดิ้ง อาตมาไม่ไม่ไม่ไปดีกว่า พอเสร็จแล้วจะพาไป อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ไปแล้วอย่างเงี้ย เขาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ อ้าว ถ้าพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมอาตมาไป พอไปเสร็จแล้วก็ยังไม่กล้าเข้าหรอกดรอดิศักดิ์ก็บอกว่าดรมนึงก็เข้าบอกว่าท่านจะมาอีกไหมออสเตรเลียเนี่ย ไม่มาอีกแล้วไม่มาไปเข้า <laughs> เออพอไปเสร็จแล้วเนี่ยโยมรู้ไหม เขาคุยกันเนี่ยเลาะหมดถือแก้วเบียร์แก้วเหล้าอาตมาก็ไปยืนเก๊ๆกังๆอยู่คุณบุภากอะไปเอาไอ้อะไรโค้กขวดขนาดเนี่ยแก้วขนาดเนี้ยมาให้ แล้วอาจารย์ดรอดิศักดิ์ก็มามา